สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำสเต็กนะคะ กับมัชรูมครีมซอสค่ะ ซึ่งตัวนี้เราได้ลงใน Facebook ไปแล้วนะคะ คลิปความยาวหนึ่งนาทีค่ะ อันดับแรกนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมเห็ดก่อนนะคะ หั่นเห็ดให้เป็นชิ้นเท่าที่เราต้องการค่ะ คนทำกับคนบรรยายนี่ไม่ใช่คนละคนกันนะคะ คนทำเป็นแฟน เพราะว่านางชอบทำอาหารค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปไว้ หลังจากนั้นก็มาเตรียมกระเทียมนะคะ สับกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เดี๋ยวจะลงผัดค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมหอมหัวใหญ่นะคะ สำหรับกระเทียมกับหอมใหญ่จะใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะไม่อยากจะให้กลิ่นไปกลบเห็ดของเรานะคะ แฟนบอกว่าเห็ดแชมปิญองนะคะ ที่ยุโรปนะคะ เขากินดิบได้ด้วยนะคะ ที่ไทยเราไม่แน่ใจนะคะ เขามีเมนูอาหารที่ทำเห็ดดิบๆได้ค่ะ What is this? Not much oil.
Yes, correct.
อ๋อ request น้ำมันไม่เยอะนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมกับหอมใหญ่ลงไปก่อนค่ะ
Look, it's very fast. Hmm?
อืม
Getting.
จากนั้นก็ใส่เห็ดตามลงไปค่ะ ดูแล้วเหมือนหอมใหญ่ไม่พอก็เลยใส่เพิ่มลงไปอีกนิดนึงค่ะ
You smell the mushroom? Hmm?
Yeah.
Look, there is no oil. Hmm? Look.
Yeah, okay, okay, less oil.
ยังมีบอกนะคะ ไม่มีน้ำมันค่ะ ไม่มีน้ำมัน โอ้ย ผัดเห็ดจนเหลืองนะคะ เห็ดเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมลงไปค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีครีมนะคะ ก็เลยใส่นมกับชีสลงไปปรุงแทนค่ะ
Milk, wow, wow.
ชีสที่เราใช้วันนี้ก็เป็นชีสสดนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้มันนัวค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงค่ะ ดูแล้วเหมือนจะขาดน้ำนะคะ แฟนก็เลยเติมนมลงไปอีกนิดนึงค่ะ
Now we can
Mm.
slowly cook a bit.
This is nice. Done.
Then
Mm. Almost well done.
you see, very fast. Hmm?
What is this pepper?
Pepper.
อ่า เหยาะเหยาะพริกไทยไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะ
Because it, the cheese is
เพื่อจะได้ไปกลบกลิ่น และก็ความหวานของ
a bit sweet.
Mm.
ชีสนะคะ
And now we can go
What is this?
salt.
Salt.
And
และสุดท้ายนะคะ เขาใส่ผงมัสกัดนิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ต่อไปเราจะไปเตรียมสเต็กกันค่ะ สำหรับสเต็กนะคะ แฟนเอาออกจากช่องฟิตมาแล้วก็มาละลายน้ำแข็งนะคะ สีก็เลยจะเป็นแบบนี้คล้ำๆนิดนึงนะคะ
Very big.
Oh.
อันดับแรกนะคะ เราจะมาซับน้ำซับเลือดออกจากเนื้อก่อนนะคะ คือเนื้อแฟนบอกว่าไม่ต้องล้าง แต่ถ้าเป็นพวกไก่หมูหรือว่าเนื้ออย่างอื่นนะคะ ต้องล้างก่อนนะคะ
Because otherwise you have too much liquid in the pan. Hmm? If you don't dry it.
จากนั้นก็มาโรยพริกไทยโรยเกลือค่ะ
Salt.
So.
Mm.
แล้วก็มีพริกผสมนะคะที่เขาใช้ค่ะ
And this pepper, black pepper.
Pepper. Black pepper.
Mm. Oh, wow, wow, black pepper. Mm. Today Chef Amin have another black pepper.
It's not only black, it's uh, multicolor uh,
Oh, what is that? Mm.
pepper.
อันนี้นะคะ สีสันของเนื้อหลังจากการเตรียมค่ะ
Hmm?
จาก นั้นก็มาเตรียมกระทะให้ร้อนนะคะ
Why have to be that pan? What is the difference from the
กระทะที่เขาใช้วันนี้เป็นกระทะ เหล็กนะคะ
No, this is an old iron,
อายุตั้งแต่สมัยเขาหนุ่
Mm.
มๆค่ะ
and this is uh, steel.
ผู้บ่าวฉันก็จะภูมิใจมากเลยค่ะ
Hmm? What happened here is that?
นี่เป็นกระทะใบแรกของฉันนะที่ฉันซื้อ <laughs> พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เอาเนื้อลงไปทอดในกระทะได้เลยค่ะ หลังจากอีกฝั่งเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ
อืม
เหลืองสวยเชียว ตกแต่งด้วยโรสแมรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาโรสแมรี่ไว้ใต้เนื้อนะคะ โอ้ยผู้บ่าวน้ำมันไม่พอนะคะ เพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกจ้า ฉันผู้อยากลดความอ้วน ก็มองตา ปริบๆแต่ทำอะไรไม่ได้เธอฉันไม่ใช่เชฟ
Don't too much.
ทีเด็ดของพี่เขาวันนี้นะคะ โชว์ค่ะ ใส่เหล้าขาวลงไปแล้วก็
Today.
บึ้มไฟจ้า
อุ้ย Oh, this side is not ready.
No, no.
Okay.
Needs more power.
อืม
ก่อนจะเสร็จเราต้องเทสนะคะ ว่าเนื้อข้างในระดับไหนนะคะ วันนี้เราจะอยากได้เนื้อประมาณมีเดียมนะคะ จะไม่สุกมากค่ะ เมื่อโอเคนะคะ จัดใส่จานค่ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำสเต็กของเราสองคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้าทำอาหารอะไรก็จะแบ่งปันกันในนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ